มาครับ เดี๋ยววันนี้เราจะแนะนำนะครับวิธีการสร้างกุญแจ Toyota Vios นะครับ อันดับแรกให้เราต่อสาย โอ ที จี นะฮะ สำหรับตัว X-Horse นะครับ ในส่วนของ นี่ฮะ Key to Life นะครับ เชื่อมต่อนะครับกับตัวนี่ฮะ วงจรนะครับ วงจรตัวนี้เป็นของ วี วี ดี ไอ นะครับ เมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับนี่ฮะ มันทำการ connect แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ทำการเลือกนะฮะในส่วนของ นี่ครับ เลือก Toyota เลยนะครับ นี่ฮะ Toyota นะฮะเราสามารถเลือกตามรูปรีโมทก็ได้นะฮะหรือเลือกตาม นี่ฮะ ตามตัวหนังสือนะครับ เราเลือก Toyota Vios นะครับ Vios มาดูฮะ มี Vios Vios ไต้หวันและ Vios Thailand เลือก Vios Thailand ฮะ แล้วตัวนี้ฮะเห็นไหมฮะตรวจสอบดูเลยฮะว่ารูปแบบ เหมือนกับ Toyota Vios และ Toyota ทั่วไปนะครับ เป็นกุญแจแบบนี้ฮะ สามปุ่มนะครับ มีวงจรแบบนี้ แล้วก็รวมถึงวิธีการที่จะสร้างนะครับ ให้เราทำการ generate กด generate นะฮะทำการสร้างเห็นไฟกระพริบไหมแบบนี้ฮะ ไฟตัวนี้ติดค้างเป็นสีน้ำเงินค้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เครื่องมือที่เรามีสำหรับใครที่ทำกุญแจกับเรานะฮะ บอกได้เลยนั่งรอไม่ทัน ไม่ทันร้อนนะฮะแป๊บเดียวฮะ เสร็จเลยฮะ นี่ฮะดูการเชื่อมต่อนะครับ ตอนนี้แสดงผลถึงนะครับตัว เนี่ยฮะ Key to Life นะครับ กำลังสร้างนะครับรีโมทผ่านสายเส้นนี้ฮะนี่ฮะ complete แล้วนะฮะกดปึ้งเรียบร้อยฮะ โอเคนะฮะใครที่สนใจทำกุญแจกับเรานะฮะเรามีเครื่องมือดีๆนะฮะอัปเดตใหม่ตลอดเวลานะครับ เครื่องมืออันนี้เป็นถือว่าตัวเล็กพกพาง่ายนะฮะทำผ่านโทรศัพท์ได้เลยโดยปกติต้องใช้เครื่องใหญ่นะครับ อันนี้ง่ายๆ แนะนำกันนะครับ ใครสนใจก็ inbox สอบถามนะครับ เกี่ยวกับกุญแจรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจฝังชิปหรือกุญแจธรรมดานะหรือเป็นกุญแจ smart key แบบกดปุ่มสตาร์ทนะครับ ก็ ติดต่อเราได้เลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ